Here we go.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับ HacLiT กันอีกแล้ววันนี้เรามาอยู่กับ Custom Keyboard นั่นเองต้องใช้เสียงไมค์ไหนเอ่ย คือถ้าเสียงนี้ พัดลมเข้า เสียงนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เอาเป็นว่า มันโอเคอยู่ใช่ไหม นะนะโอเคโอเค Are you here? Are you here? โอเค ก็ภาพนี้ก็จะเป็นมุมที่เราจะมาดูกัน ฝั่งหน้าผมนะครับ ส่วนตรงภาพตรงกล้องนี้ก็จะเป็นส่วนของ keyboard นะครับผม ซึ่งก็อันนี้ใช้แท็บเล็ต อันนี้ใช้โทรศัพท์นะครับ ซึ่งคุณภาพก็ อาจจะออกมาไม่ดีก็ต้องขอกราบอภัยด้วย เดี๋ยวผมไปพูดในคลิปอีกทีนึงแล้วกันนะครับ อย่าไปพากในคลิปต่อ วันนี้เป็นวันเลิกงานงานดีนะครับ ซึ่งข้างหลังผมตอนนี้เนี่ยมีอุปกรณ์มากมายในการที่จะทำ custom keyboard นี้นะครับ ซึ่ง เรามาเปิดพร้อมๆกันเลย นะ แกะมา โอเค กล้องไม่มืดไปใช่ไหม ปรับแสงขึ้นหน่อย โอเค ก็ แกะตรงนี้ ยังไม่เห็นอะไร อ๋อ ต้องเอาออกมาก่อน ชวิง นี่ ดู เนี่ย เงามันก็จะสะท้อนหน่อย ถ้าอันนี้ก็จะชัดหน่อยเนาะ เป็นไง ซึ่งภายในกล่องเนี่ยครับ มันก็จะมีตัวที่ดึง keycap นะครับ ตัวดึงสวิตช์ อันนี้เป็นตัวดึงสวิตช์ นะครับ ซึ่งในการ mod นะครับ ก็เราจะใช้ไอโฟม PE เนี่ยแหละ เนี่ยไอโฟมเนี้ยที่เราจะใช้กันนะครับ เราก็จะใช้ในการ mod เจ้าตัว Custom Keyboard นะครับผม อันนี้เป็นของ Next Time 75 นะครับผม ซึ่ง ก็เป็นรุ่นที่ประหยัดตังค์นะครับ ซึ่ง สีดำเนี่ยประมาณ 4,000 ได้ค่อนข้างแพง ตอนแรกจะเอาสีดำแต่แพงเกิน ก็เลยเปลี่ยนละ ก็เดี๋ยวไปซื้อเป็นอลูมิเนียมของ Goliath GMMK Pro ไม่ก็เป็น ของ Sky Lung นะครับ Sky Lung เปลี่ยนเพจเอานะครับ เพราะมันน่าจะไซส์ประมาณนี้เหมือนกันเลย นะ โอเค อย่างแรก เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหยิบสายมาชิบเพลงแล้ว สกาย เอ้ย ไม่ใช่สกายลุง อันนี้เป็นสาย ตัว keyboard ตัวเก่านะครับ ของ อีกตัวหนึ่งที่ผมเคยใส่ไป อันนี้เดี๋ยวมา test 4ให้ดูว่าเป็นไง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ปกติมันต้องเข้าปะ น่าจะต้องเสียบกับคอม น่าจะต้องเสียบกับคอม ถึงจะไฟขึ้นเมื่อกี้มี ไฟเข้าอยู่แต่ ต้องเสียบกับคอมแน่ๆ ไม่เป็นไร ในส่วนนี้เราก็จะ mod เลยละกัน ก่อนไปดูสวิตช์อะไรอยู่เราค่อยนะครับ เราจะมา mod กันก่อน ซึ่งเดี๋ยวผมต้องของแงะ ออกมาต้องระมัดระวังอย่างสูง เพราะเจ้าตัวนี้ไม่มีประกัน แล้วก็การ custom keyboard เนี่ย ถ้าคุณ custom คุณ mod ประกันหายทันทีทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่ keyboard ธรรมดาก็จะโดนอันนี้ไปด้วย อันนี้ก็ Knob นะครับ Knob ไว้เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนเพลงอะไรประมาณนั้น Knob ซึ่งเราจะทำไมมัน ดูทรงมันเอาออกได้เลย เราต้องค่อยๆนะครับ ค่อยๆแงะ เพราะอาจจะไปโดนแผงวงจรอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ mod นะครับ การ ถอดเพจอะไรเนี่ยต้องค่อนข้างระมัดระวังอย่างสูง นะครับ ในการจะถอดอะไรออกมา เราก็ต้องหามุม ไม่ให้มันไปโดนสายของ PCB เจ้า PCB ก็คือแผงวงจรนะครับ PCB คือแผงวงจร ก็ต้องค่อยๆระมัดระวังอย่างยิ่ง นะครับ ในการที่จะแงะออกมา โอเค อุ้ยเมื่อกี้เกือบกระชาก เราก็จะเห็นตรงนี้นะครับ เห็นไหม สายตรงนี้ สายตรงนี้ เห็นไหม เนี่ยครับ สายตรงนี้ เห็นสายตรงนี้ใช่ไหม เราก็ทำการถอดออกให้เรียบร้อยนะครับ ถอดกลับนี้ไปเลย เฮ้ย อันนี้ เอ้า มันมีโฟมให้แล้ว แล้วจะมอดไงอะ โอเค ถอดออกมาประมาณนี้ แล้วก็ไอตัวนี้นะครับ มันจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนซิลิโคนเนาะ ที่จะทำให้ตรงนี้เสียงมันแบบกึบ เวลากดแล้วก็กึบกึบไม่ดังไม่เคาะกับเจ้าตัวเพจนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น PCB นะครับ Hot Swap นั่นเองนะครับ หยิบเจ้าตัวนี้ขึ้นมาตื่นเต้นเหลือเกิน เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้จับอะไรแบบนี้ นะครับ ก็จะเป็นเพจโล่งๆประมาณนี้เลย คือถ้าเราจะต้องแยกไอ้นี่ออก ผมมี ปัญหาว่าเราจะต้อง ก็คือตรงนี้มันมีโฟมใช่ไหมครับ ตรงนี้มันจะเป็นโฟม ชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นโฟมชั้นหนึ่ง ซึ่งผมจะทำการ ผมว่าน่าจะได้แค่เทปมอดว่ะ PCB คือผมเอาไอ้แผ่น ไอ้เนี่ยไอ้แผ่น PE โฟมนะครับ ก็เนี่ยวัดไปตัดให้ขนาดพอดี แล้วก็แค่นั้นแล้วก็มาวางครับ แล้วก็ใส่ไปเลย แต่มันมีโฟมแล้ว ใส่เพิ่ม ทำแล้วก็ต้องใส่เพิ่มถูกไหม แล้วก็กาวที่ผมใช้นะครับ เดี๋ยวอันนี้เราเทป mod ก่อนเนาะ กาวที่ผมใช้นะครับ ก็ไม่ต้อง เป็นกาวที่ เหนียวมาก กาวเหนียว จนเกินไปมันจะทำให้ กาวที่เหนียวเกินไปจะทำให้มันดึงไอตัวพวกแผงวงจรออกมานะครับ ซึ่งมันมีค่อนข้างอันตราย เวลาทำก็ต้องระมัดระวังนะครับ ซึ่ง ผมใช้เป็นกาวนิตตันนะครับ เป็นของ ที่ใช้กับ พวกงานศิลปะที่ในการแบบ กันสีไม่ให้ มันหลุดไป layer อื่นประมาณนั้นใช่ไหม ถ้าใครเคยเรียนศิลปะก็น่าจะรู้เนาะ ก็ประมาณนี้เรียบร้อย ผมทำชั้นเดียว แล้วก็กดทับทับทับไป นะครับ ทับทับไป ซึ่งไอตัวเนี้ยผมเห็นว่าเมื่อกี้มันมีไขน็อตด้วย ซึ่งก็มันน่าจะยึดติดกับเพจตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยว part หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำ loop แล้วก็ทำ loop stem นะครับ stem ก็คือไอตรง เนี่ย spacebar shift enter อะไรตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะมาทำนะครับใน part หน้า ซึ่งอันนี้น่าจะเป็น enter มัน enter shift ทำไม shift ตัวนี้ไม่มี stem ก็ไม่รู้ไม่ทราบ ก็อย่าพึ่งไปยุ่งกับมัน ตอนแรกผมอยากจะดัดขามันมานะ อุ้ยมันมีการ lube แล้วนี่ว่า เฮ้ยมัน lube แล้ว เนี่ยถ้า stem อ่ะมัน lube จากโรงงานแต่ผม เดี๋ยวมัน lube เองอีก <laughs> เดี๋ยวมัน lube เอง เดี๋ยวมัน lube เองอีก โอเค วางไปเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปที่จริงอยากจะใช้โฟมนี้นะ แต่พอดีผม สัมผัสของใหญ่นะครับ ก็จะเป็นโฟมนี้ โฟมนี้แทน เป็นที่ห่อทีวีนะครับ ซึ่งใช้ได้เหมือนกัน ก็ ผมจะตัดมาส่วนหนึ่ง เพราะมันบางกว่าแล้วผมว่ามันโอเคกว่าด้วย ในหลายๆอย่าง ก็ทำการตัดฉับๆมันเลย สักครู่ นี่ดูกล้องนี้ก่อนอุ้ยไฟมันก็อุ้ย โอเค เมื่อเราทำการเสร็จแล้วเราก็มาวางทาบ เขียนกับโฟมไม่ค่อยติด โอเค เราเขียนแบบเสร็จแล้วใช่ไหม อันนี้เราก็วางไปก่อน ฝากไว้ก่อน เราก็มาตัด โอเค ตัดทุลุงทุลังมาก โอ้ย มา พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราซวบลงไป ประมาณนี้ นี่ ไม่ต้องห่วงสวยครับว่ามันจะสวยไม่สวยเดี๋ยวเราใส่ไปเดี๋ยวมันก็เหมือนกัน โอเค น่าจะหมดแล้ว แล้วก็ ทำการ เสียบสายก่อน ทำการเสียบสายก่อน โอเค เราก็ใส่ลงไป มันเกินมาจริงๆนะเนี่ย เกินกว่าที่คิด เยอะไป อ๋อ ผมไปไอ้นี่ PCB แน่เลย มันเลยเยอะไป โอเค เก็บสายอะไรเรียบร้อยนะครับ ดูว่ามันไม่มีอะไร โอเค ทำไมมันลอยอ่ะ ทำไมมันลอยอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้แล้ว ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย ไม่ดูตลกเลย ถ้าผมดัน โอเค มันยังมีความแน่นอยู่ หรือควรใส่ดีวะ เฮ้ย ทำไงดีอ่ะ อาจจะที่โต๊ะผมวะ โอ้ย โต๊ะก็ไม่เท่ากันอีก อย่างวะเนี่ย โต๊ะบวม เริ่มมืด คือตอนนี้ผมอัดอะมันก็เริ่มมืดแล้ว โอเค ได้แล้ว โอเค ที่เหลือก็ เก็บอุปกรณ์เข้าข้างๆก่อนไปเป็นการใส่สวิตช์นะครับ สวิตช์ที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็นของ a g o นะครับผม เห็นไหมอันนี้ด้วยของ a g o นะ นี่ครับ ซึ่งผมซื้อมา 2 กล่อง ก็กล่องตัวละ 45 PCS ก็ประมาณ ก็ 45 สวิตช์นะครับ 45 สวิตช์ซึ่งไอ้บอร์ดนี้มันใช้ทั้งหมด 80 87หรอ 82 มั้ง ถ้าจำไม่ผิด ก็ สั่งมาจาก Key Pro นะครับ ประมาณ 700 กว่าบาท ตอนแรกจะซื้อเป็นกอเรียส แพนด้าแต่แพงมาก ก็เข้าใจว่ามันแพง นะครับ ไหนผมขอดูหน้าตา เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะ ยังไม่เห็นหน้าตาของมันจริงๆ ก็มาเปิดกัน ว้าว ว้าว Amazing อุ้ย คือแสงเริ่มไม่มีแล้วอ่ะ อุ้ย สวยมาก น่าจะโอเคขึ้น เดี๋ยวเราวางไว้ตรง นี้แทนไหม เนาะมันจะโอเคกว่านะครับ แล้วก็กล้องนี้ก็ปิดไฟได้เลย เห็นไหมเอ้ย โอเคขึ้น แต่ในภาพนี้มันจะไม่ค่อยโอเค แบบนี้ดีกว่า โอ้ยแบบไหนก็ไม่โอเค โอเค เอาเป็นว่ามันประมาณนี้เนาะ เห็นไหมสีม่วง เป็น อันนี้เป็นอะไรวะ เป็น Lavender Purple นะครับ ซึ่งมันจะมี 2 แบบก็คือแบบ แบบ2อ่ะ ก็คือจะมีตัวสวิตช์เดี๋ยวผมแกะกล่องขึ้นมาก่อน ขออนุญาตแกะนะครับ ก็คือตัวสวิตช์เนี่ย คือตัวสวิตช์นะครับ มันจะมี เห็นปะ แสงมันไม่กระทบอ่ะ คือตัวสวิตช์เนี่ย ให้ดูตรงนี้ก่อน โอ้โหหนึบมาก โอ้ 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 หนึบ ฟังเสียง ฟังเสียง อันไหนได้ เห็นปะ คือ ไม่มีไมค์ปะคือมันมีความหนึบในตัวเองแล้วก็ ค่อนข้างมีจังหวะ มันจะเป็นแบบ2จังหวะแล้วก็ คือมันเป็น tactile นะครับ tactile ก็คือเหมือน blue switch ที่มี2จังหวะแต่อันนี้มันจะเงียบกว่าตัว blue switch ที่ ในท้องตลาดที่ในหลายๆแบรนด์ใช้นะครับ ก็ประมาณนั้น ซึ่งไอ้ที่ผมจะบอกก็คือไอ้ตัวสวิตช์มันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือตัวที่มันจะมีขอบฝาด้านข้าง ถ้าใครเคยเห็นนะครับ มันจะเป็นขอบฝาด้านข้าง อันนั้นก็แพง แต่มันก็จะให้ความรู้สึกที่แบบเสียงแน่นเสียงหนึบ นะครับ ซึ่ง Akko นะครับก็มีหลายสวิตช์เลยที่ เขาผลิตมานะครับผมก็ ไม่รอช้าก็ใส่กันเลย โอเค ก็ตอนนี้ใส่ สวิตช์ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เก็บของ ต่อไปก็จะเป็นการใส่ keycap นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวผมให้ดูก่อน อันนี้เป็น keycap ที่ผมใช้กับอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่เป็นไง ก็จะเป็นประมาณนี้สี นะครับ ที่ผมทำไว้ เสียงก็จะประมาณนี้ ไม่รู้จะได้ยินมากไหมก็เดี๋ยวลองดู เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ ที่เหลือก็ทำการจับถอดจับถอดจับถอด โอเค ท่านผู้ชมคือตอนนี้มัน ไอเครื่องนี้แบตหมดแล้ว ซึ่ง ก็อย่าใช้เครื่องนี้ต่อเลยละกันนะครับ <sighs> ก็ขอ เปลี่ยนหน้าจอแป๊บ นี่นะครับก็ อันนี้เป็นตัว เครื่อง ที่ เรียบร้อยมาแล้ว ดูรวมๆก็สวยนะมีความตัดสีเหลืองสีขาวสีแดงเป็นแบบอีวาเกเรียนนะครับค่อนข้างสวยตรงนี้อยู่อาจจะเปลี่ยนเป็นปุ่มสีขาว อาจจะหาสักปุ่มมาเปลี่ยนนะครับ ก็ให้ฟังเสียงกันคร่าวๆกันแล้วกัน ปิดไมค์หรือเปล่า โหอันนี้คือชัดเจนมากอะคือ เอาเดี๋ยวนะ เดี๋ยว พอดีเกินไปเปล่า ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับ part นี้ก็เราได้เจ้าตัว keyboard ตัวใหม่นะครับ ที่ เป็นแบบ TKL แล้วก็ ผมขอเสริมนิดนึงนะครับ Keycap นะครับ เป็นแบบ XDA นะครับ ก็คือขนาดเนี่ยจะเท่ากันหมดเลย ถ้ามองดูดีๆนะครับ เห็นไหม มันจะเท่ากัน แต่นี้ด้วยความที่มันเรียงสูงมาต่ำนะครับ ก็ จะทำให้มันจะเป็นนูนลงเนาะ แต่ที่จริงอ่ะ ถ้าเราให้มันตรงอ่ะ คีย์มันจะตรงกันแบบเรียบเลยนะครับ มันจะตรงกันแบบเรียบ เนี่ยมันจะตรงกัน คือมันเป็นขนาดคีย์เท่ากันนะครับ ซึ่งก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็ น่าจะ อะไรสักอย่าง เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้กัน เนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ได้แล้วครับ keyboard ตัวใหม่ เป็นไง เจ๋งปะ แน่ น่าจะบอกว่า น่าจะพูดได้เต็มปากว่า keyboard ตัวแรกเลยที่นั่ง custom เอง เลือกสวิตช์เอง เลือกเพจเอง แล้วก็เลือก keycap เองนะครับ ก็ ถูกใจนะครับ ตัวนี้ตกราวๆประมาณ 2,000 เกือบ 3,000 กว่าบาทนะครับ นะ เกือบ 3,000 กว่าบาท นั่นเองนะครับผมก็ สามารถหาซื้อได้ใน Shopee ในแอป อะไรทั่วไปนะครับ ในแอป ซื้อของออนไลน์ทั่วไปนั่นเองนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่นั่นเลยนะครับผมขอเวลาไปมันกับไอ keyboard ตัวนี้ก่อน แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้